สวัสดีครับ สวัสดียินดีทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลเช่นเคยนะครับ วันนี้อาจจะเสียงเนิบๆหน่อย <coughs> ไม่เนิบครับ เห็นดูล็อกกี้คันนี้ครับ
เครื่องหาไม่วิ่ง
แม่สวยนะ ดูภายใน VP แดงเขาว่างั้น คันยนต์สวยนะ ขวัญใจพิมพ์พลอย สวยจัด เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวบอกเขาก่อน ยังไม่ได้บอกนะ เดี๋ยวโทรบอกผู้ใหญ่ละ แหม่คันนี้นี่เครื่องใหญ่แน่นอนเลยดังเงี้ย นี่คันนี้คันแรง เอ๊ะหม้อน้ำรั่วอีกแล้ว แก้ไม่หายเหรอ เดี๋ยวทีนี้อันตรายครับน่ากลัว หัวหลัก ก็เอายางไปใส่จนจะหมดแล้ว <laughs> แต่ล้อหน้านี่แล้วนะ ไปอุทานได้นะ เครื่องอะไร มันจะเป็น 6M อะ 6M60 260 แรงนะ ใช่หรือเปล่า นี่ครับ นิสสันอยู่ดี อยู่ดีมีโซดเขาว่า เนี่ยปลายฮะ4 นิ้วครึ่ง คันนี้น่าจะลากของอ้อย โอ้กระบงกระบะฉีกหมดเลยนะท่านผู้ชม นี่ครับรถพิกกี้ครับ มายังไม่รู้นะ ครับ ก็ คนอยู่ก็ต้องสู้ต่อไปครับผมว่าสู้ต่อ ไม่ไหวนะท่านผู้ชม เราเอาง่ายๆนะครับผมก็เอาเงินมาจมไม่ใช่ รถจอดอยู่เฉยๆไม่พังนะ นี่ลงทุนไป20,000แล้วนะรวมยางเอารถตัดสินใจ เอาไปจอดอยู่บ้านดีกว่าครับ ไปรอวิ่งอ้อยดีกว่าเนาะว่า มัน ค่าเสี่ยงมันน้อยกว่านะมานี่โอ้โห นี่ยางก็ซื้อยางเก่าๆมาใช้นะ ยางใหม่เก็บไว้วิ่งอ้อยครับ เอามาฝั่งนู้นแค่คู่เดียวนะ อีก6 เส้นนี่คือถอดเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนคู่หน้าจบเลย คู่หน้าใช้ไม่ได้ ก็เก็บไว้วิ่งดินอย่างเดียว คันนู้นก็น็อตล้อขาด พังหมดรถ CO8 เดี๋ยวมาดูครับเขาทำอะไรครับยามเช้า
แต่ฝนไม่ตกก็ไม่ได้วิ่ง ฝนตกก็วิ่ง มันจะวิ่งมัน
นี่ครับ
โอ้ยเราบ่เอาเงินกันมันบ่ได้เฮ็ดงานก็บ่ต้องเอาก็หรอกกันอยู่นี่นั่งทอดกันเปิดไข่ซื้อกัน
อยู่กับทีมงาน ดูครับ วิถีชีวิตชาวขับรถสิบล้อเขาทำอะไรกินนะวันนี้ โอ้มีเห็ดพร้อมอ่ะ วันนี้ต้มยัง
เผ็ดกระด้าง
ทอดหมูทอดหมู
ไอ้หมูเหลืองผัดเผ็ด
นี่อ่ะท่านผู้ชม ทอดหมูกิน
บอกเขาด้วยว่าห้องน้ำก็ไม่มีที่อาบน้ำก็ไม่มี
เอาวัดให้ไม่อาบเหรอ
วัดเขาปิดหมดแล้ว
อ๋อ
คนเข้าไปเยอะใครจะไปเปิดอ่ะเงินก็ไม่ได้
ครับ
มันเดินก็ไม่ได้ไปจอดขึ้นจะสู้กัน
คนมันเยอะ ไปคนนึงมันก็ไปหมดนะ
ก็ต้องโอ้โหไปอาบปั๊มก็ไกลเกินเนาะ ถ้าคนไม่มีรถมาก็
บอกว่าได้วันละ300แต่กินหมดวันละ500
ทำงานยิ่งหนัก
โอ้คันนี้ก็ปั่นเครื่องนานแท้อุ่นเครื่องบ่ อุ่นเครื่องนานจัดนะคันนี้ เฮียเชษ นี่ครับ เจ้าอินซีเอ้ยเคที หัวบึกบึนนะท่านผู้ชม เป็นยังไงเฮีย ได้วิ่งเปล่าวันนี้ ได้วิ่งไหมเฮียวันนี้ ได้วิ่งเปล่า
ไม่รู้เขายังเงียบอยู่อ่ะ
นะ
เจมเอายางมา
ใช่ครับ
เอามากี่เส้น
เอามาแค่สอง
เหรอ เอามาขายหรือเอามาใช้เอง
เอามาให้พี่นี่ไง
อ๋อเออ
ของผมเอาเรเดียนมาเส้นเดียวเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วเฮีย
อืม
เนาะ <laughs> เลยเอามาแค่เส้นเดียวมาใส่ กลับบ้าน เมื่อวานนี้ได้วิ่งไหมครับ เหมือนวันนี้ฝนจะมาเนี่ย บรรยากาศ ครึมๆ นี่ครับ อันนี้มาแก้เคสรีวิวใหม่ครับท่านผู้ชม วันนั้นที่ผมพูดออกไปเนาะ คือว่ามัน แบบรถ เขาเนี่ย รถเฮียเขาเนี่ย โอ้แต่ถังน้ำมันอะไรมันยาวขนาดนี้ อู้ ไม่เคยเห็นเลยนะท่านผู้ชมไม่เกือบ400-500 ลิตรเลยนี่ ที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนะ รถเฮียแกนี่เป็นช่วงล่าง36นะแต่แพ้ ZM แน่นอน เป็นช่วงล่าง36แต่ก่อนเป็น10น็อตครับผมเขามาแปลงออกเป็นเหลือ8น็อตเนาะแต่ก่อนยังไม่นิยมเท่าไหร่ครับ โอ้โหอันนี้แบบรุ่นเก่านะ ที่ยังอยู่นะ ครับ พระคุณตา36นี่ก็ยังหาคนขับอยู่นะครับเอ้ย300นี่ก็ยังหาแบบ น่าจะหาคนขับอยู่นะผมก็ไม่รู้ว่า เขาเอาอยู่หรือเปล่านะ แต่วิ่งมันก็มีหลายปัจจัยครับผมที่เอารถออกเราไม่ใช่ว่าวิ่งไม่ได้ไม่อะไรนะครับแต่มันไม่คุ้มซ่อมนะ ผมพูดเลย ถ้าอันไหนไม่ไหวอย่าฝืนครับผม ว่า เราเปรียบเสมือนเป็นมือปืนรับจ้างเนาะ ว่า มันท้อกับชีวิตนะครับ ผมจะบอกเลย รถเงินรถคือเอามาหมุนส่วนรถครับผม บางคนว่าเอาเงินทำไมไม่เอาจกเงินส่วนตัวอะไรมาใช้นะ เพราะว่าเงินส่วนตัวนะครับถ้าเราเอามาใช้อ่ะ ข้างนอกเงินพ่อแม่น้องเนี่ย มันจะหมดครับ คือสิ่งไหนถ้าไปไม่ได้คือไปไม่ได้นะ เราต้องบอกตรงๆว่า สิ่งไหนที่ไปไม่ได้คือเราอย่าหลอกตัวเองครับไปไม่ไหวก็คือไปไม่ไหว อย่าบืนครับถ้าบืนแล้วพังบรรลัยหมด ผมกล้าพูดนะ ว่าอาชีพรถนี่คือถ้าจะมาวิ่งดินไม่ work แน่นอน
เมื่อคืนนี้นะ
หากินก็แก๊กก็แก๊กก็ยังได้
มาเอากระบอกนะ
เอาสวย ผมยังไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวปัญญาเราโอนให้เดี๋ยวปัญญาเราขึ้นมา
ผู้ใหญ่อยู่ไหน
เอาไปคุย
มา เดี๋ยวผมจะไปหาแกอยู่แกอยู่ตรงไหนไม่รู้ เหรอแม่โคอยู่ไหนพี่ เอาคันไหนเก่า อ๋อเอาคันส้มมานี่แล้ว
ส่งหมายเลขบัญชีให้เราหน่อยเด้อ ส่งหมายเลขให้ผู้ใหญ่หน่อยเด้อ
เขาแคปไปเราไม่แมนบอกมาว่านนี่ ไอ้กระส่งไปเราบอกมาขึ้น ฮะไอ้กระส่งไปเราบ่แมนบอกมาขึ้น
บัวนะหมายเลขบัญชีส่งไปแล้ว
เออ
ส่งให้เราไหม
ได้เดี๋ยวส่งให้
เดี๋ยวเราขึ้นมาเราไป ทางผมอยู่ เราไปทางผมใครเอาผลไม้มากองไว้ไหมวะ
อันนี้ได้คนขับยังนี่
ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
เพราะว่าคนเดียวคนเดียวคนเดียวก็เจ๊งแล้ว
ขับคันเดียวสองคันนี่ คนเดียวสองคันนะพอแล้ว
ยางรั่ววันละ3 รอบ
สามล้อ
แกผมไม่ไหวแล้วจอดแล้วนะ
แล้วนี่ยังไม่ขายไหมครับพี่บัง
เดี๋ยวให้เถ้าแก่มาดูก่อนให้ความเสียดายของมัน
ความเสียดาย
เหลือใจนี่ยังเหลือใจเลย
นี่ก็แลนงานเด้อบ่แลนน้ำเขา
ตั้งแต่นี่มายังไม่เป็นไรเลยเพราะว่าไม่ได้วิ่ง
แต่ถ้าจะเอาไปมันมีร้านทำอยู่แหละ แต่ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ไม่อยู่ใช่ไหมล่ะ
เราให้เจ้าของมันเห็นบาดแผลของมันเต็มๆกัน
โอ้
แล้วเราไปที่อื่นเขาก็หาว่าคนอื่นไปใส่ได้อีก
ย
เอาไปซ่อมก็ประมาณ พันกว่าบาทพี่ ถ้าไปซ่อมนะ แต่ต้องหาที่ซ่อม
หาร้านที่ไว้ใจได้อะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ